เรียบร้อยครับ
สกัดให้นะครับจากในพื้นที่ อำเภอสังคมของเรา นะครับเข้ามาสู่พื้นที่ตอนใน รถไม้เถื่อนนะครับมาดูกันว่ากระบวนการไม้เถื่อน จะขนไม้เถื่อนเยอะขนาดไหนนะครับ มีการต่อสู้ขัดขืนไม่ยอมลงจากรถนะครับ
ด้วยกัน อ่ะโอเค อ่ะ เลิก อ๋อแล้วตอนนี้เป็นอันนี้มันมีทั้งหมดกี่ตอ
สองครับ
สองตออ่ะอันนี้อันนี้เป็นตอแรกแล้วตอตอที่สองเนาะเดี๋ยวเราให้เรานำพาไป โอเค